แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวดีกันนะคะ นายกรัฐมนตรีย้ำรัฐบาลไม่มีเวลาฮันนีมูน ต้องทำงานทันที ตั้งเป้าดิจิทัลวอลเล็ตได้ใช้ภายใน หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมสสพรรคเพื่อไทยประจำสัปดาห์ที่ห้องประชุมชั้นสองโดยกล่าวในการเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงให้กำลังใจในการบริหารราชการแผ่นดินและวันนี้ได้หารือเรื่องแนวทางการทำงานของรัฐบาลร่วมกับรัฐมนตรีทั้ง สิบหก คนแล้ว และเมื่อได้แถลงนโยบายแล้วรัฐบาลจะสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างเต็มที่ พร้อมย้ำว่ารัฐบาล พร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่มีช่วงเวลาฮันนีมูน เพราะเป็นรัฐบาลของประชาชนต้องทำงานตลอดเวลา และเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยทันที เนื่องจากสังคมมีความคาดหวังสูงมาก ซึ่งหลายเรื่องเป็นปัญหาใหญ่อาจเกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วย ที่ต้องใช้เวลาแต่ระหว่างนี้เรื่องที่สามารถดำเนินการได้จะเร่งทำทันทีโดยหนึ่งในนโยบายที่จะดำเนินการในการประชุมครม.นัดแรกก็คือการจัดการปัญหาเรื่องภัยแล้ง ปัญหายาเสพติดและปากท้องของประชาชน รวมถึงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่ได้เร่งประสานกับหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานเพื่อผลักดันให้สำเร็จคาดว่าจะทำได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้และเป็นการแจกครั้งเดียว จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ร่วมอวยพรกับสสพรรคเพื่อไทยที่เกิดในเดือนกันยายน อาทินายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ นายอดิศรเพียงเกต สสบัญชีรายชื่อ นางสาวจิราพรสินธุไพร สสร้อยเอ็ด พร้อมอวยพรให้อยู่กับพรรคเพื่อไทยไปนานๆนะคะ อัปเดตข่าวดีนายกรัฐมนตรีย้ำรัฐบาลไม่มีเวลาฮันนีมูน ต้องทำงานทันทีตั้งเป้าดิจิทัลวอลเล็ตใช้ได้ภายใน หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ